สวัสดีค่ะ เย็นวันเสาร์นะคะ วันนี้เราก็มาร้านประจำนะคะ ก็คือร้าน สามร้อย กรัมนะคะ ซึ่งมีอาหารหลากหลายมากนะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะประจำของนางจ้ะเนี่ยนะจ๊ะก่อนจะรออาหารเราก็เลยจะพากันไปเดินดูเชฟทำอาหารให้นะคะ ก็ตื่นเต้นกันไปนะคะเอาเยอะๆเลยค่ะชีสนะคะจัดมาเลยค่ะ นี่นะคะอาหารที่เราสั่งมากันวันนี้นะคะ เด็กๆก็รอพร้อมทานกันเรียบร้อยมากค่ะ นี่นะคะซุปทรัฟเฟิลนะคะ อือหือกลิ่นนี้แบบตีจมูกหอมมากจ้าพี่เชอร์ ซดใหญ่จ้ะน้องชาก็ซดฟาดเรียบนะคะ ชอบมากนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นสเต็กนะคะนะนะคะสปาเกตตี้คาโบนาร่าของนางก็มาแล้วจ้ะ เรียกได้ว่าฟาดเรียบทั้งหมดเลยนะคะ มีอะไรนางทานหมดจ้ะอาจารย์ดื่มน้ำเล็กน้อยนะคะอือหืออันนี้นะคะ สภาพอีพ่ออีแม่นะคะ อือหือ ไปต่อจากกินข้าวเราต้องกินหวานนะคะ อือหือนางก็รอนะคะ ให้แม่จัดแจงให้นะคะ จานใครจานมันนะคะ จัดไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นเครปเค้กนะคะ อร่อยมากนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ พุงกลางแล้วสองจ้า